อ่ะเราจะลองไปต่อกันดูนะหมื่นหนึ่งน่าจะถึงแล้วเล่น เล่นห้าสิบก็ได้ หรือไงดี หรือจะร้อยดี ไม่รู้ลองดูก่อนห้าสิบไปก่อนอ่ะไม่ได้อะไร โอเค ได้ละเรามาแปดห้าศูนย์นี่ได้แล้วสามร้อย แม่เอ๋ยตีไม่เข้า เออมันต้องงี้ มีเข้าให้ไหมสักตัว อ่ะ แปดพันหกตอนแรกแปดพันแปด ดูตึงๆอยู่ ดูไม่ค่อยเข้าอยู่ ก็พยายามจะตีตัวใหญ่ให้เห็นว่าเออ ก็แวะอยู่นะเพราะว่าเราก็เออ หนาพอตัววันนี้อ่าโอเคตัวใหญ่เข้าให้เว้ยขึ้นมาเก้าพันสามแล้วเว้ย หมื่นหนึ่งน่าจะถึงละเล่นดีๆเล่นดีๆบอกใครบอกตัวเองค่ะชอบเล่นอะไรไม่รู้ค่ะ ดีนะเข้าเออโอเคเห็นไหมหมื่นหนึ่งบอกแล้วถึงหมื่นหนึ่งก็ได้ประมาณพันห้า เรามาห้าร้อยห้าสิบไงแต่พันห้าร้อยห้าสิบพูดผิด บอกแต่เศษข้างหลังอะเนาะ ไม่เข้าละ เออน้องต่ายน้องต่าย นี่ได้แล้วสองพัน อย่าทำผิดพี่นะแว่นนะ เออกำลังแหละพันหนึ่งเกินพันก็ไม่เอาแล้วนะไม่ไปแล้วนะไม่ไปด้วย กลับลงมาที่หมื่นหนึ่ง ไม่เข้าจ้าสาว ไปแล้ว มีฟาดแบบตัวใหญ่เข้าให้ไหมเอ้ยลืมดันโอ้โห เซ็งเลย เอ้ยอะไรอ่ะไม่เข้าเลยให้ตายเถอะโรบิน เอ้ย เกินตีไม่เข้าเลยเนี่ยเกินไป เฮ้ยมันไม่เข้าจริงเออน้องต่ายมาช่วยพี่ไว้อีกแล้ว ตีหกทีแล้วนะมันยังไม่เข้าให้เลยคิดดูแล้วกัน เออโอ้ยกลับขึ้นมาได้โล่งกลับมาที่ว่าเราได้แค่สองพัน <laughs> เออ ตีไม่ค่อยเข้านะตัวแบบ เก็บตัวเล็กก็ได้วะถ้าจะขนาดนั้นนะลูกพี่ ผมว่าผมก็เลือกตีตัวที่แบบ มีลูกฟุกไหมล่ะ ลูกฟุกก็ไม่มีให้ ไม่มีเข้าจ้าสู เออ วันนี้เข้ายากอยู่นะ ว่าไป ตัวใหญ่ๆก็แทบจะไม่เข้าให้อยู่แล้ว เออ นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้สิวะอีหญิง นี่เราก็ได้เท่าไหร่ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน เนี่ย เก้าพันกับห้าสิบ อ่ะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ รอดไป เฮ้อ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ โอเคนี่ได้แล้วหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งกับเศษๆด้วย เพราะเรามาแปดพันห้าห้าสิบไง โอ้ย รอดเว้ย รอด ดีนะว่ามันไปเข้าตัวใหญ่ให้ ไม่เข้าให้แล้ว เออ เมื่อกี้เท่าไหร่ แปดพันหก นี่หมื่นแปดแปดร้อย ไม่เข้าเลยทีนี้ เข้าไหมสู อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก เอ้า ลั่นไปสองทีอีก มือลั่นไปหน่อยนะคะทุกคน ตัวใหญ่คิดจะเข้าให้บ้างไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่เข้าจ้า ไม่มีอะไรที่จะสนใจเข้าให้เลย เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ นี่ก็ได้ได้เยอะแล้ว หมื่นกว่าแล้ว หมื่นสี่ เกือบเกือบหมื่นสี่แล้วค่ะ โอ้ย ก็เล่นว่าจะไม่เลอะเลอะเทอะเทอะก็เลอะเลอะเทอะเทอะจนได้ใช่ไหมล่ะ อืม ยังเข้า แต่แรกกะเอ้ย นี่ก็ได้หมื่นสี่กว่าๆนะคะ ยังน่ารักอยู่ ยัง ยังให้เกียรติเราอยู่ <laughs> เมื่อกี้ไปเท่าไหร่วะ สองหมื่นกว่า เข้าให้อีกเวลาโชว์ไปทีดิ โอ้โห ไม่มีดอกฟุกแล้วเหรอ ไม่มีเข้าให้เลยทีนี้ เวรกรรม กรรมของกู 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 ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนอกจากเพลงนี้ หยุดเล่นซะก็จบแล้วสู่ มีดอกเข้าตัวใหญ่ให้หน่อย เข้าดิ โอ้โห ไม่เข้าเลย นั่น แว่น อย่าทำพิษกับพี่ ไอ้หมวก ไอ้เวน ตึงเลยทีนี้ เอ้ย เล่นยากเลย
Ah, that's not what a gentleman
ไม่เข้าให้เลยทีนี้เวรกรรมมากๆ เออ เฮ้ย มันก็ยังได้อยู่แหละ แต่ว่ามันก็หายไปเยอะไงประเด็นน่ะ ไม่เข้าเลยนะ ตอนนี้คือแบบตัวใหญ่ไม่เข้าให้เลย เข้าดีๆหน่อยไม่ได้หรอวะ เหนื่อยและท้อไปเลยจ้าสู เออ มาได้ตรงตกขอบนี่แหละ ไม่ได้ดันอะไรทั้งนั้นนะเพลินอยู่ เล่นไม่ดูสี่ดูแปดอะไรทั้งนั้นตอนนี้ เออโหยังเด้งกลับขึ้นมาได้หมื่นแปดเว้ย แถมไหมล่ะ แถมไหมล่ะ โอ้ ตัวใหญ่ทั้งนั้น บอกเลย ว่า มันไม่เข้าหรอก <laughs> มีแต่ตัวใหญ่วะ อะไรวะ เออ ให้มันเข้าบ้างเถอะ เข้านะแว่นนะ เออ ให้มันได้เรื่องได้ราว เริ่มเงียบแล้ว แอดเริ่มเงียบแล้ว เพราะว่าใจจดใจจ่อมากตอนนี้ อ่ะ มันกลับไปได้สูง เออ กลับขึ้นมาสองหมื่นสอง สองหมื่น นึกว่าจะไม่รอดเสร็จแล้ว อันนี้นึกว่าจะไม่รอดหนักเลยนะคะ โอเค เหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นเล่นพิเรนอีกแล้วไงไม่ใช่อะไรหรอก อืม ดีนะ เราไปต่อ โอเค ได้ขึ้นมาอีกนิดอีกหน่อยเว้ย ค่าหยัดเหงื่อแรงกายที่สีไปเมื่อกี้เล่นพิเรนไปหน่อยนะคะ โอเค โหนี่ก็ได้บวกเพิ่มมาอีก ใช้ได้เลย บางทีก็ชอบหาทำอะไรพิเรนพิเรนแล้วก็แบบ ไม่ต้องทำตามนะคะ ไม่ต้องทำตามแอดนะทุกคน ปล่อยแอดพิเรนอยู่คนเดียวตรงนี้นะคะ แว่น เออ อะ เอาเป็นว่าพอแล้วกันเนาะ นี่เราได้เท่าไหร่ เราเอามาหมื่น ไม่ใช่ เรามาแปดพันอตีไปแปดพันถ้วน เพราะห้าร้อยห้าสิบเป็นเศษ แปดพัน หมื่นห้า หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด ใช่
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย